วันนี้เป็นวันที่แสนน่าเบื่อจริงๆเออ คุณเป็นผู้โชคดีได้ดูซิงเกิลแรกของพวกเรา อะไรกันล่ะเนี่ยไม่ต้องเสพซะหน่อยแล้วแหม ยินดีด้วยคุณเป็นคนพิเศษคุณคือหนึ่งในล้านอย่างนั้นเหรอ
ก็ไม่คิดเพื่อใจให้คนไหน
เฮ้ยโอ้ย เฮ้ยอะไรกันเนี่ย
รักเธอคนนี้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เช้าสายบ่ายเย็นก็ยัง I love you I love you.
เฮ้ยฟังและเครียดนี่มึงส่งอะไรมาให้กูเนี่ย เทศแม่งทุบทิ้ง นี่ทุบขยำทิ้งแม่งเลยนี่นมเฮ้ยน้ำพริกเผาตามแม่ประนอมอันนี้เป็นมะม่วงหิมพานต์นี่ข้าวนี่ซอสมะเขือเทศแม่งทุบทิ้งแม่งเลยนี่เบคอนทิ้งไปนี่มายองเนสแม่งของโปรด ผมมีเพื่อนอยากให้รู้จัก สวัสดีฉันแจ็คสวัสดีฉันโรส เฮ้ยได้เลยมายอ่อนอยู่ได้นี่แม่งขยำเนื้อออกจากกระดูกให้หมดไม่หาอยู่ในชกแม่งเลยเฮ้ยกระดูกบ้าบอนี่มันเยอะชิบหายเลยแม่งเฮ้ย กัดแม่งเลยนี่เฮ้ยโอ้ยรสชาติไม่ได้เรื่องเฮ้ย นี่นมนมนี่มีคุณค่าทางโภชนาการเอ้ยกินเยอะๆเข้าใจไหมจะได้ตัวสูงๆนี่แล้วก็ปั่นมันด้วยเครื่องมืออเนกประสงค์นี่นี่นะเอ้ย เฮ้ยกูลืมใส่ซอสมะเขือเทศได้ยังไงวะเนี่ยใส่เข้าไป แม่งหาอยู่ได้เฮ้ย เฮ้ยมองหน้ากูทำไม เม็ดมะม่วงหิมพานต์นี่ใส่แบบชาวร็อกต้องใส่แบบปลาหัวหมาอย่างงี้เฮ้ยไม่สะใจนี่นะเฮ้ยเฮ้ยนี่ทาให้เต็มร่องไปเลย นี่นะแม่งเออ นี่เนื้อเบคอนเฮ้ยแล้วมีดกูหายไปไหนแล้วเนี่ยใครเอามีดกูไปซ่อนแม่งเอ้ยหงุดหงิดหงุดหงิดเฮ้ยชกแม่งเลยนี่นี่ ยายนี่นะเฮ้ยเฮ้ยโอ๊ย เฮ้ย โอ๊ย ปวดขี้เฮ้ยเฮ้ย อะไรเนี่ยอุ้ยบ้า ชนะแล้วอะไรเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยอมยอม ฝากไว้ก่อนเถอะไอ้หมาขี้เรือน เฮ้ยขั้นตอนต่อไปใส่ข้าวลงไปนี่เฮ้ยแสนยากแก่เย็นใส่ลงไปเลย <laughs> เอาเนื้อที่เรานวดด้วยขาหน้าเมื่อกี้ลงกระทะแล้วก็คนมันด้วยตะหลิวบ้าบอเนี่ยแหละนี่ เฮ้ยมันสุดยอดกว่าที่คุณจินตนาการไว้ใช่ไหมล่ะฮะไม่อร่อยนะเนี่ย นี่คุณค่าที่คุณคู่ควร ว้าวไว้หนอบ ว้าว เฮ้ยอ่าคุณค่าที่คุณคู่ควร เอาเนื้อไก่ออกมาได้แล้วอุ้ยร้อนแม่งโอ้น่ากินนี่ใส่เจ้านี่ไป แม่งน่ากินชิบหายเลย อืม สุดยอดไปเลยพี่น้องบ้า